คนที่มีความสุขอะคือคนที่รู้ว่าความสุขอยู่ตรงไหน แล้วรู้ว่าจะตัดอะไรที่เป็นความทุกข์และปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นได้ต่างหาก เรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะสุขยากขึ้นแต่ทุกข์ง่ายขึ้นหมอว่ามันมีทุกยุคคือเขาไม่เรียนรู้ว่าความสุขอ่ะมันคืออะไรพอเขาไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไรอ่ะความสุขอยู่ใกล้ตัวเขาเขาก็ไม่มีดีก็ไม่รู้ว่าดีและเลวก็ไม่รู้ว่าเลวอันนี้คือปัญหาที่ยากมากเลยนะเราอยู่ในห้องที่มีหน้าต่างสองด้านด้านหนึ่งเปิดไปเป็นสวนสวยเลยมีดอกไม้มีกลิ่นหอมอากาศก็ดีมีนกมีภาพสวยงามอีกด้านหนึ่งเป็นถังขยะเวลาที่เราอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเราจะไปโฟกัสว่าเมื่อไหร่ฉันจะเอาขยะนี้ออกแล้วก็ดมกลิ่นเหม็นมันด้วยนะโดยที่ด้านที่สวยงามอ่ะไม่เคยสนใจเพราะคนส่วนใหญ่อ่ะต้องการให้แบบด้านที่ไม่ดีที่สุดในชีวิตต้องออกไปก่อนแล้วฉันถึงจะเห็นด้านที่ดีแต่คนที่เขามีความสุขอ่ะเขาจะเลือกที่จะตัดด้านที่ไม่ดีออกไปปิดประตูซะปิดเสียงซะแล้วก็เปิดเสพแต่ด้านที่ดีแค่นี้เขามีความสุขในชีวิตละจริงแล้วชีวิตมันมีอยู่แค่นี้แหละ